หมาน้อย LT กำลังหลับ สบาย ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชยันต์ บ้านม่วง ครับ ก็คือเก่านะครับ ช่วงเวลายามมื้อแลง ได้มีเวลามาเยี่ยมมายาม มาให้กำลังใจบ่าวนิพนธ์ คำตากล้า ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ส่งสการตาของบ่าวนิพนธ์ คำตากล้า ตาคำจันทร์ ชื่นตานะครับ มื้อนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยม มาให้กำลังใจบ่าวนิพนธ์อีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่สวนโคกหนองนาของบ่าวนิพนธ์ คำตากล้า ก็ขอแสดงความเสียใจกับบ่าวนิพนธ์ คำตากล้านะครับ ที่สูญเสียคนอันเป็นที่รัก คือคุณตาคำจันทร์ ก็แดดร่มลมตกแหละครับ อยู่ที่โคกหนองนา บรรยากาศก็ดีๆ นะครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ ก็สิมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศอยู่โคกหนองนา ซึ่งมื้อนี้นะครับ ก็มีบ่าวเอทีมงานบ้านนามาให้กำลังใจบ่าวนิพนธ์ คำตากล้าคือกัน ซึ่งผมเองชยันต์ บ้านม่วงนะครับ ได้เดินทางมาฮอดโคกหนองนายามมื้อแลง ก็คือเก่านะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศที่ผ่านมา ตามที่พี่น้องได้เห็นคลิปวิดีโอที่ผมลงไป ถ้าหากมีเวลายามมื้อแลง หรือช่วงใดที่บ่มีภารกิจสำคัญ ผมก็สิแวะมาเยี่ยมมาให้กำลังใจครอบครัวบ่าวนิพนธ์ คำตากล้า ซึ่งบ่าวนิพนธ์ก็เลี้ยงลูกน้อยนะครับ พ่อลูกอ่อน พ่อลูกอ่อน การพักผ่อนก็บ่เพียงพอ การพักผ่อนก็น้อยนะครับ สภาพร่างกายก็ช่วงนี้ก็นะครับ จากที่บ่าวนิพนธ์บ่แข็งแรงอยู่แล้วก็ต้องได้พักผ่อนหน่อย เพราะต้องดูแลลูกซอยแม่ปิ่นน้องทีแอลนะครับ ซึ่งหลายคนก็คือสิได้เห็นในคลิปที่บ่าวนิพนธ์ คำตากล้าลงช่องแม่ปิ่นน้องทีแอลก็ดี ลงช่องบ่าวนิพนธ์ คำตากล้าก็ดี ก็มาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็มื้อนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่ของไทย ก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปยังพี่น้อง FC ที่อยู่ทางภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง ประเทศไทย ตลอดจนพี่น้องทางสปป.ลาว ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการ เดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมได้พบปะได้พูดคุยกับบ่าวเอทีมงานบ้านนา ซึ่งบ่ได้ลงคลิปช่องชยันต์ บ้านม่วงนานพอสมควร พี่น้องก็ถามหา พี่น้องก็คิดถึง พี่น้องก็เป็นห่วง ถามข่าวบ่าวเอทีมงานบ้านนาโดยตลอดนะครับ ผมสิให้ท่านผู้ชมได้พบพ้อกับบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับ <laughs> พี่น้องคุณนายคุณตาครับ กับบุคคลท่านเก่า กับสถานที่เก่าๆที่เคยเล่าเรื่องให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ต้นปี
ครับ
2564 นะครับ จนฮอด 2565 ร่วมสร้างแปลงโคกหนองนากับพี่ชายบ่าวนิพนธ์ คำตากล้า มื้อนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับอ้ายชายพร้อมด้วยญาติพี่น้องของเพิ่นครับ ที่สูญเสียร่มโพธิ์ไทรนะครับ ซึ่งเป็นคุณตาคำ ชื่นตานะครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็เลยได้บินด่วนมาจากอุดรธานีมาร่วมฌาปนกิจศพของคุณตานะครับ
ครับ
ส่งคุณตาสู่แดนสวรรคาลัย
ครับ
ครับ มื้อนี้ก็ดีใจที่คุณอามาหา มาเจอกันพร้อม
ครับผม
ครับผม
FC ช่องชยันต์ บ้านม่วงก็ถามหาบ่าวเอตลอดเด้
ครับคุณอาครับ
ฝากหยังฮอด FC จักหน่อย
ผมก็อ่านคอมเมนต์
อ่านคอมเมนต์อยู่แม่นบ่
ทุกคนที่ปล่อยคลิป ผมก็มาเบิ่งคลิปตลอดครับ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็ แต่กี้อ้ายเป็นเสาหลักในการเฮ็ดเกษตรกร
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าในช่วงเก็บเกี่ยวมัน เก็บมันแล้วก็ต้องปลูก รอฝนแล้วก็ปลูก
ครับ
ก็จะอยู่ในกับรถไถ ช่วงนี้ไปเป็นชาวนาเบิ่งดำ ดำแล้วดำอีก
ครับ
ดำตื้มบ่ครับคุณอาว่า
ดำก็ดำรออยู่ดอก ดำดูด ดำดี
ดำดึงดูดดึงดื่มนะครับ มื้อนี้ได้กลับมาสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่มีความสุขครับ มาฝากชีวิตอยู่ประมาณ 1 ปีเกือบ 2 ปีนะครับ ที่มาใช้ชีวิต ณ สถานที่ตรงนี้
ครับ
ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสุขอบอุ่น
ครับ
นะครับ เกิดจากความฮักแพงระหว่างสองอ้ายน้องต่างท้องบิดามารดา
ครับ
นะครับ ซึ่งบ่แม่นพี่น้องในสายเลือด
ครับ
แต่รู้สึกว่ากลับมาเรามารักกันรู้จักฮักแพงกัน ถือว่าผมก็เป็นลูกเป็นบ้าน เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวบ้านหนองพอก
ครับ
เป็นลูกเป็นหลานชาวสกลนครพร้อม เมื่อเช้านี้ผมเข้าไปในบ้านเพิ่นว่า เอ้ย มึงไปซิเลอร์มาบ่ได้เห็นหน้าจักเทื่อ ว่าซั่นเพิ่นว่า ผมก็ย่างเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันแล้ว เพิ่นก็ว่าสมพ่อไม่เห็นหน้ามึงจักเทื่อแล้วสุเทื่อมึงเข้ามาซื้อของอยู่ในนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องอะนะเพิ่นจำได้ พี่น้องทางบ้านหนองพอกเพิ่นสิเห็นหน้าตะกี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
รถใหญ่เข้าไปซื้อของซื้อหยังในบ้านน่ะเป็นปีอะครับมาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ลึงกับแก่นกับเพิ่นแม่นบ่ครับคุณอา
ครับ ครับ แม่น
ช่วงที่กลับบ้านไปประมาณ2 เดือนกว่า
ครับ
ไปก็ไปเฮ็ดภารกิจล่ะพี่น้องก็สิเห็นอยู่ตัวครับ
ครับ
เฮ็ดมันแหน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใด
ครับ
นะครับก็ถือว่าได้กลับมาตรงนี้มีความสุขมากนะครับ
ครับ ครับผม เอ้า มื้อนี้ปีใหม่ของไทยอวยพรให้พี่น้องจักหน่อยแหน่
ครับมื้อนี้ก็เนื่องด้วยวันปีใหม่ไทยนะครับก็ คันบ่าวเอสิอวยพรก็ คุณสมบัติคงสิบ่หลายก็ขออ้างอิงถึงคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นที่พึ่งอันอุดม ซึ่งเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของพวกเฮาชาวพุทธนะครับ
ครับ
จงดลบันดาลพรชัยให้พี่ให้น้องครับ ก่อนอื่นก็เอาสุขภาพซะก่อน
ครับ
นะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง
ครับ
จะได้มีแฮงหาเงินหาคำแล้วก็จะได้ร่ำๆรวยๆเบิดสุผู้สุคนครับ
ครับ
อันนี้ทำเนียเนาะอันนี้อวยพรให้พี่น้อง
ครับผมครับ
วันนี้คนอาจสิพาไปใส่เดี๋ยวบ่ทันได้ไปหาร้านหน่อยเถอะเด้
บ่
สิไปหาเบิ่งใกล้ๆแต่ว่าสิบ่สัมผัส
โอเคโอเค
เพราะว่ามาจากต่างจังหวัดจะบ่สัมผัสร้าน
โอเคโอเคโอเค โอเค
เออ มาหา LT แล้วอีกสิบ่จับ ตอนนั้นที่เบิ่งในรูปหน้าเพิ่น
บ่
หน้าเพิ่นบาดเบิดบ่เออแต่ผู้หอม
โอ้
แดงจึ้งครึ่ง
น้องไอที่มาชมบรรยากาศข้างนอกตอนนี้
เด็กชาย เด็กชาย
เจตพล
เจตพล เฮ้ย
เฮ้ย หาวนอนแล้ว
เฮ้ย
เด็กชายเจตพล
เฮ้ย
เด็กชายเจตพลหาวนอนแล้ว
เห็นหน้าวะเนี่ย เคยเห็นกันปะเนี่ย
หาวนอนแล้ว
เห็นแต่ในท้องพุ่นอ่ะ
เออน่ะเบิ่งแท้
เห็นไก่ปะเนี่ยเห็นไก่ปะเนี่ย
คือจึ้งแท้วะ
เห็นแล้ว
มันเห็นมันแนมเห็นอยู่
เริ่มเห็นล่างๆแล้ว
เริ่มตามเขาแล้วมา
อืม
คือจึ้งแท้ โอ้ เริ่มเห็นแล้วนี่
เห็นล่างๆแล้ว
เริ่มเห็นแล้ว ขี้ไห้อยู่บ่ กลางคืนมาขี้ไห้อยู่บ่เพิ่นน่ะ
เมื่อคืนได้ยินเสียงไห้อยู่
บ่ขี้ไห้บ่
ประมาณตี 2
ให้กินนม
อืม
ยากแน่แล้วพอแม่นะช่วงนี้เนาะคุณอา
อืม นิพนธ์ก็ลำบากอะไรจักหน่อยเอาลูกน้อย
ลำบากแน่ครับ
เอาจักหน่อยได้บ่นิพนธ์
ลำบาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
บ่ได้หลับบ่ได้นอนครับ
เออ
เห็นปะ
ตาเสียพร้อม
ครับ
เห็นปะ
บ่ได้นอนแล้วก็
เห็นปะเอ้า
สูบผู้ใดก็
ยิ้มบ่เนี่ย
เอาเลยไม่เล่น
ยิ้มบ่โอ้ยยิ้มมือไห้เอ้ายิ้มบ่เนี่ย
อืม
มันบ่ได้นอนหลายคืนครับสะสม
เป็นยังไง
ครับ
เพราะว่าลูกน้อยบ่ค่อยได้พักผ่อนแล้วก็บวกกับ
เห็นปะ
อืม
งานตา
ครับ
ช่วงนี้ก็เมื่อยแล้วจักหน่อย
ครับ
คือนอนดีแท้
พักผ่อนบ่เพียงพอครับ
อื
จะให้
ม เบิ่งกระสูบมันจักหน่อยอยู่บ่นิพนธ์ก็ได้
ครับ
สูบจักหน่อยอยู่
จะให้
เอา
คิว
กิน
ก็เป็น
กับบ่มี
บ่เป็นเวลานอนบ่เป็นเวลาครับช่วงนี้
กำลังใจ ครับ
บ่มีอะ
เมื่อย
ครับ
ยังว่าแล้วการแล้วงานพุ่นละ
ในแม่เบิด
แล้วเบิดทุกอย่างพี่น้องแยกย้ายกันเบิดแล้วก็สิพักผ่อนจักหน่อย
ครับ ครับ
ชาร์จแบตจักหน่อยพักผ่อนจัก
อืม
สินอนสิบ่เฮ็ดหยังครับสินอนสิเฮ็ด
อืม
กินแล้วก็นอนจักอาทิตย์หนึง
กินแล้วก็นอน
ชาร์จแบต
กินแล้วก็นอนติ
เพชรคือ พิษปานแนวที่เลย
<chuckles>
กินแล้วก็นอนก็เฮ็ด
กินแล้วก็นอนหมดเลย
แล้วก็
ก็แก๊กนำมื้อนี่ล่ะเฮ็ดเวียกธรรมดา
แล้วอยากกินข้าวกับไห้บอกเมีย
อา
แต่ว่าบ่นอนดึกอะนะ
อืม
แต่ว่าอาจสิขอเมียแยกบ่นอน
บ่
จัก 4-5 มื้อ
โอ
พอ้แยกแน่เด้อซะพอแยกละ
<chuckles> แยกที่นอนกันแม่นบ่
นอนกับพอเด้อวันนี้
เพราะว่า มันบ่ได้รับสาวเดียวนะ
โอ
มันรับ้ตื่นรับตื่น
อ๋อเปลี่ยนกันเอามันบ่ เปลี่ยนกันเอาบ่ล่ะนี่
กระเสือสิปิดเนาะ
มันไห้ครับไห้แล้วก็ต้องตื่นเด็กน้อยไห้มันได้ยินก็จะ
อ๋อ
บ่หลับอยู่แล้ว
ครับ
แม่นบ่
ครับ
เออ
ขี้ดื้อใหญ่
แม่นบ่
ใหญ่มาจะดื้อเด้อ
บ่
ใหญ่มาจะดื้อเด้อ
บ่
เด้อ
เดี๋ยวเจ้าให้
โอ
ตื่นกินนม้ดู บ่ได้นอน นอนสาวเดียวสอดแจ้งมากินเทื่อเดียวบ่ได้บ่
อือฮึ
<laughs> เออ บักลายจะไปไสนี่เลาะบ่ เลาะโคกหนองนาบ่นี่
มันอยู่อยู่จังซี่
เออ โอ้พอไปเกลือหมูกันเด้อบ่เนี่ย
หาวแล้วเริ่มหาวแล้ว เริ่มหาวแล้ว ตอนพ่นให้อาหารหมู
แกงพะแนงบ่ได้นี่
โอ้ บ่ได้มาเจอโดนนะครับ
โอ้
มีสมาชิกใหม่แล้ว
บ่กล้าบ่กล้าบ่กล้า บ่ได้บ่ได้
มีสมาชิกใหม่แล้ว
เป็นหยังว่าบ่ได้
กินแฮงบ่พี่บ่า
มันบูด
โอ้อ้วนพวก
ยา มันเจ็บท้อง
โอ
บัดนี้คืออ้วนท้วนสมบูรณ์คือมันได้อยู่หม่องดีบ่คือจังไดวะ
้
อันนี้ผัก
มันมีผักกันบ่ นี่ครบสูตรแล้วครับ
นี่ได้อันหนึงนะมันหมัก
ไหน
อยู่ไก่หมูคือใครอยู่ว่าบ่ได้แต่สิบ่ได้
โอ้หมักทุเรียน
โอ้ยขึ้นล่าล่ะโอ้ย
บ่ได้ไก่หมู
หมักทุเรียนมันมากินบ่
โอ้ยกินได้บ่วะ
ได้มันไม่เป็นไรหรอกมันกระเพาะมันดี
มันกินเปียกทุเรียนน่ะบ่
เออ
อืม
โอ้ย
เมืองเปลือกทุเรียนหลายๆเอาเทลงเบิ่งเบิดล่ะเกลี้ยงไหนเห็นบ่
อืม
โอ้บ่ค่อยกินตัวนี้ บ่ค่อยกินแกงพะแนงมันบูดละโอ้ยออกออก มันเจ็บท้อง
กินน่ะพี่ว่า
ครับเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับได้เห็นภาพบรรยากาศ ต่างๆได้เห็น ทีมงาน YouTube Land ดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโขง บ่ว่าสิเป็นเบาเอที่เมืองบานาเบาที่เมืองคำตะกาแม่ปิ่นน้องที่แอล ผมชยันต์ บ้านม่วงนะครับมา ร่วมตัวกัน มาให้กำลังใจบ่าวนิพนธ์คำตะกา ก็ ฝากความคิดเห็นถึงไปยังทุกท่านทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องชยันต์ บ้านม่วง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ให้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิป ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งต่อไป นะครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ